สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้พาเพื่อนๆมาทานกุ้งเต้นสดๆกันที่ร้านอาหารที่จังหวัด Sakon Nakhon นะคะ ซึ่งร้านนี้ไม่ได้ขายอย่างอื่นเลยค่ะ เขาขายแต่กุ้งเต้นอย่างเดียว แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมีสำเนียงแล้วก็ภาษาอีสานปนอยู่ในคลิปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าแอดมินถ่ายทำที่จังหวัด Sakon Nakhon นะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกุ้งเต้นแล้วก็ไปลองทานกุ้งเต้นกันเลยค่ะ สุดยอดเลย น้ำลายไหลเลย พี่สาวแอดมินทนไม่ไหวนะคะ ขอชิมก่อนเลย ยังไม่ลงจานกันเลยทีเดียวนะคะ
หวาน
เต้นๆเลยใส่จานเดียวมั้ง
จานเดียวก็ได้ค่ะ
เนาะ มันอันนั้น
เฮ้ย โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ เต้นจริง เต้นจริงๆค่ะ เต้นออกมานอกจานหมดแล้ว เต้นมากเลยแบบ
สวัสดีค่ะคนสวยไปไหนคะลูก สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยัง โอ้ยว่าไงคนสวย
หลังจากเราทานเสร็จนะคะ เราก็จะสั่งกลับบ้าน แต่ว่ากุ้งที่หน้าร้านนะคะ มีไม่เพียงพอนะคะ ก็ทางร้านนะคะ เขาก็เลยจะไป รับกุ้งจากที่เขาเลี้ยงไว้นะคะ เราก็เลยได้ขอติดตามเข้ามาด้วยนะคะ ถือเป็นโอกาสดีเลยนะคะ ที่เราจะได้เห็นว่าเขาเลี้ยงกุ้งไว้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็เป็น สระน้ำนะคะที่เขาเลี้ยงกุ้งไว้นะคะ กุ้งฝอยที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยค่ะเขาก็ทำการขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะคะ โดยการทำร่องลึกรอบๆสระน้ำนะคะ เพื่อให้กุ้งอาศัยส่วนตรงกลางนั่นก็คือจะเป็น ที่น้ำตื้นนะคะ ด้านขอบด้านข้างก็คือจะเป็นน้ำลึกนะคะ อันนี้นะคะในกระชังนี้ก็คือเป็นที่ที่เขานำกุ้งที่เขาจับจากบ่อนะคะ ขึ้นมาพักไว้เพื่อเอาไปจำหน่ายที่ร้านนะคะ เพราะว่าในการจับกุ้งของเขานะคะ เขาบอกว่าเขาจะจับในเวลากลางคืนก็คือจับโดยการยกยอนะคะ ก็ถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือยกสะดุ้งนะคะเอายกกุ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้เท่าไหร่นะคะเขาก็จะเอามา พักไว้ที่บ่อนี้นะคะ แล้วก็จะมีการใส่ออกซิเจนเพิ่มนะคะ
สะขนาดเลย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่เขานำกุ้งขึ้นมาจากกระชังกันค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ นี่ไม่รู้ว่ากุ้งในกระชังจะมีเยอะขนาดไหน
จัดไป ว้าว ได้แล้วดิ โอ้ ไอเดียดีขนาดเลย เบาหลายอยู่เด้
โอ้ สวยมากเลย กุ้งงามๆไหม
ไข่มันก็เก็บขายตัวละบาท
บ่
แต่จะได้ไปเลี้ยงซื้อเอา
มีคนมาซื้ออยู่บ่
แม่ไข่ ยังบ่ได้ขาย ยังบ่ได้โฆษณาแม่ไข่มัน
แยกเลี้ยงไว้ต่างหากบ่
แยกคันนั้นแล้วก็แยก
อืม
แต่ว่าคันเล้งก็บ่แยกแล้ว
คันฟ้าวกับบ่แยกเนาะ
คันเฝ้าก็บ่แยก
ไอเดียดีเด้ เอามาขังไว้ก่อน
ก็ต้องหาเสริมตลอด
อืม โอ้สะอ่อน เออแม่นแม่นแม่น
เที่ยวมาเอาเรื่อยๆ โอเค
โอเค โอ้ เอาปล่อยมันปล่อยมันโอเคโอเค ยังกระตาคว่ำ <laughs> สำคัญคือกระตาสีความดิ ได้กุ้งแล้วค่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านกัน
แยกออกก็ได้ แยกออกก็ได้
สิแบบ หลังจากนำกุ้งไปล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาพักไว้ใน ถังที่เป็นมีออกซิเจนด้วยนะคะ เพื่อให้กุ้งเขาไม่น็อกหรือไม่เสียชีวิตนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอพ่อครัวนะคะทำกุ้งเต้นให้เรานะคะ คือเราสั่งเพิ่มอีก2ถุงนะคะ เพื่อห่อกลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ อันนี้ปลาแดก
ครับ
น้ำปลา น้ำมะนาว
มะนาว
อิ๊วออปชั่นมีอย่างนี้ เป๊ะเนาะมือนี่ ทำนี่ละติ
ตัว
<laughs> บ่ละ <laughs> โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ กุ้งเต้นสำหรับถุงละ 50 บาทนะคะ ก็ยังเต้นๆสดๆกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันได้แล้วค่ะ ใจก็จะเอากลับมาฝากคนที่บ้านนะคะ แต่พอกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็หิวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานกุ้งเต้นอีกรอบนะคะ เพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ต้องคอยติดตามกันนะคะ ว่าเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ